สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกม Ultimate Ultimate Fishing นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เริ่มต้นเนี่ย เราจะมีเหยื่อขนมปังนะครับ อันนี้ ซึ่งวิธี วิธีตกปลาเนี่ย ก็กดคลิกไปที่แม่น้ำครับ เรา เราจะโยนตรงไหนก็สามารถเลือกได้เลย ถ้าถ้ามีเสียงแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาก็ดึงได้นะครับ ถ้ามีเสียงแจ้งเตือนอะไรมาก็ดึงตรงนี้นะครับ ดึงขึ้น เดี๋ยว อันนี้ยังไม่มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเราดูครับ เดี๋ยวเราดู มันจะมีเสียงแจ้งเตือนครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองใช้เหยื่อไส้เดือนดูก่อนนะครับ ก็คือ เอ้ย เหยื่อไม่มี เหยื่อไส้เดือนนี่ไม่มีนี่หว่า งั้นเอาเหยื่อนี้ไป วิธีตีก็คลิกไปที่แม่น้ำนะครับ ผมบอกแล้ว ผมจะย้ำอีกทีนะ คลิกไปที่แม่น้ำ เลื่อนซ้ายขวาได้ ตรง ตรง ตรงหรือว่าถอยหลังได้ อันนี้ก็จะตีแบบสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนถ้าจะตีไกลๆเนี่ยก็คลิกไปที่ไกลๆ มันจะสุดได้แค่นี้นะครับ ก็ดึงไปเลย เอ้ยตีไปเลย นี่ครับ ก็รอปลากินนะครับ ถ้ามีเสียงแจ้งเตือนก็ดึงอย่างนี้นะครับ อันนี้วิธีตีเหยื่อจริงนะครับ วิธีตกเหยื่อจริง เดี๋ยวรอก่อน นี่นะ ปลายังไม่กินเลย ปลามันกินยากครับผม เหยื่อนี้ มาเดี๋ยวผมจะสอนตกเหยื่อปลอมเลย ถ้า อันที่สองก็คือเหยื่อปลอมครับ เหยื่อปลอมก็คือ เราจะใช้อะไรนี่ นี่ เหยื่อปลอม ถ้าจะอยากจะได้เหยื่ออื่นก็ต้องซื้อนะครับ ซื้อที่ราคานะครับ นี่ตีไปเลย ตีได้ไกลเหมือนกันครับ แต่ต้องลากด้วย ต้องลากด้วยนะครับ นี่ไง เสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมมากลับมาแล้วนะครับทุกคน ไอ้นี่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มีเสียงเพลงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ส่วนวิธีตีเหยื่อปลอมเนี่ย ก็ตีเหมือนเดิมครับ วิธีตกเหยื่อปลอม เราเราต้องลากขึ้นเลยนะครับ ห้ามเกินตรงนี้ ให้ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ให้ตรงข้างบนกับข้างล่างมันเป็นสีเขียว เพราะว่าเนี่ยมันต้องอันนี้ขึ้นครับ ถ้าได้เสียงแจ้งเตือนก็เหมือนเดิมเลยครับงบแค่นี้ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปลงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย